ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขามี add-on น่ารักน่ารักมาป้ายยาอีกแล้ว เย้ วิธีการดาวน์โหลดจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนมาเริ่มดูกันเลยค่ะ Let's go วิธีการดาวน์โหลด add-on นะคะ ให้ทุกคนคลิกลิงก์ตรงลิงก์ที่เขาแปะไว้ในคำอธิบายหรือว่า description นะคะ จากนั้นให้เลื่อนลงมาแล้วกดตรงกรอบสีส้มๆที่เขาวงไว้นะ จากนั้นมาทำตามสเต็ปเลยค่ะ 1 2 3 เราต้องทำให้ครบนะคะ จิ้มลิงก์สีส้มๆค่ะ จากนั้นกดอีกรอบนึงนะทำตามเขาได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ ต่อไปตรงนี้จะเป็นหน้าอ่านโฆษณานะคะ แนะนำให้ทุกคนอ่านประมาณ 1-2 นาทีนะ เลื่อนไปเลื่อนมา พอครบ 1-2 นาทีแล้วให้ทุกคนกดย้อนกลับมาเลยค่ะ พอกดย้อนกลับแบบนี้แล้วหมายเลข 3 จะติ๊กถูก ให้กด continue ต่อเลยครับ เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้รอเวลานับถอยหลัง 9 วินะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดตรงสีดำๆเลยค่ะที่เขาวงไว้ จากนั้นให้กดตรง Open นะคะ ตรงกรอบสีส้มๆ โอเค เราจะเด้งมาหน้าไฟล์แบบนี้เลยค่ะ ให้กดดาวน์โหลดนะคะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนกดเปิดใน Minecraft แต่ว่าถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้ ให้กดบันทึกไปในแอปไฟล์ของตัวเองก่อนนะ กดด้านบนค่ะ ด้านขวาบน จากนั้นกดบันทึกไปยังแอปไฟล์ จากนั้นก็กดบันทึกอีกรอบนึงค่ะ โอเค ถ้าเรากดบันทึกเสร็จแล้วให้เข้าไปในแอปไฟล์ของตัวเองนะคะ จะเด้งมาแบบนี้เลย ให้กดเข้าไปในไฟล์ที่เราโหลดมานะคะ แล้วเราก็จะเด้งในเกม Minecraft แบบนี้เลยค่ะ ถ้าขึ้นด้านบนแบบนี้แล้วคือเราลง add-on สำเร็จแล้วนะคะ มาตั้งค่ากันต่อค่ะ ให้คลิกคำว่า play นะ เราจะเด้งมาหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนกดคำว่า edit หรือว่ากดตรงดินสอนะคะ จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็ให้เลื่อนลงล่างสุด เลือกคำว่า experiment นะคะ ตรงที่เขาวงไว้ แล้วมาเปิดตั้งค่ากันค่ะ เราต้องเปิด 3 ปุ่มนี้ให้ครบนะคะ ถ้าใครเปิดแล้วก็ไม่ต้องกดเปิดอีกรอบนะ พอเปิดเสร็จแล้วให้เช็คตรง resource ค่ะ จะเป็นการนำ add-on เข้าใน map เนาะ กด activate add-on เรียบร้อยแล้วก็กดด้านล่างค่ะ ตรงกรอบสีขาวๆนะคะ ต่อไปไปเปิดตรง behavior ต่อค่ะทำเหมือนเดิมเลยเลื่อนหา add-on ที่เราจะลงกด activate นะคะ แล้วก็จิ้มลงตรงด้านล่างเหมือนเดิมเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ทุกคนคลิกคำว่า play เพื่อเข้าไปเล่นได้เลยนะคะ Enjoy นะทุกคน ถ้าใครมีคำถามก็สามารถทักมาสอบถามเขาได้ในอจนะคะ บ๊ายบายครับทุกคน